สวัสดีครับเรียกกายเอเกมเมอร์นะครับเกมที่คุณกำลังรับชมคือ Genshin Impact นะผมวันนี้เรามาเก็บตกจากไลฟ์กันนะผม รู้สึกว่าผมจะมีพลาดอะไรไปเยอะเลยนะผมอย่างเช่น ไอเสาเนี่ยสามารถอ่านได้ด้วยนะครับแต่ว่าสองวันไอสองบทที่แล้วผมไม่ได้ตามอ่านเลย เนี่ยไอเนี้ยอ่านได้ พื้นป่าไอพงกิ่งหอมกล่าวว่าโบราณสายน้ำไหลดินมีรักโอบล้อมดอกไหม ไม่ใช่มีรักโอบล้อมดอกไม้ กลิ่นหอมอนอวนในกระถางวจีในวันนี้เป็นเพียงแพรไหมซ่อนเร้นใจที่บาดเจ็บหมายถึงพืชพันธุ์นะผมไม่รู้ว่าใครเขียนนะก็ไปคิดกันเองนะผม อันนี้ก็อ่านได้เหมือนกันนะครับผมสุภาพบุรุษซื้อคานพกพาปณิธานอันยิ่งใหญ่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ๋อผมไม่เป็นไร หาใช่เงินหรือหยกแต่เหมือนทองคำหนึ่งกำหนดความกล้าหาญอันยิ่งใหญ่เรียกเชิญเหล่าวิหกมาเป็นแขกหมายถึงสิ่งของ และไอ้นี่ก็อ่านได้เหมือนกันนะผมไอ้ตรงนี้ ซึ่ง มันจะไม่เหมือนกันนะผมของแต่ละบทอะ เพราะงั้นก็เลยพลาดไปนะครับว่าบทที่1กับบทที่2ไอ้ตรงนี้มันเขียนว่าไงมั่งอะ ฉันกลายเป็นเห็ดหัวหนึ่งไม่หวังพึ่งต้องฟ้าอย่างบึงมิคำนึงให้สะท้อนเห็นดาว เป็นเพียงเห็ดธรรมดาหัวหนึ่งใครจะดึงจะฉุดก็ทำไม่ได้ <laughs> อันนี้คือมัน Easter egg ของฮองไกสตาร์เรลแบบนี้ไอตัวเห็ดในฮองไกนะที่เอาแต่พูดว่าโอ้ยฉันเศร้าจัง <laughs> อยากพาซ่อนใต้ต้นไผ่ตลอดกาล จนพบพานกับหมูป่าโดยบังเอิญมาเดินเหินมาหยิบชั้นสวมขึ้นมาดังพระการ้อยเพลินเป็นมงกุฎเอ่ย <laughs> ไม่รู้ใครเขียนนะครับผม แท้จริงแล้วฉันหาได้อยากเป็นเห็ดฉันเพียงเข็ดที่จะอยู่อย่างเดียวดาย มัน Easter egg ของฮองไกปะเนี่ย <laughs> แอบคล้ายๆมันอยู่นะ แล้วก็มีอีกตรงนึงนะครับผมตรงที่อยู่ของเซียวนะผม ตรงนี้เสียงอยู่ เซียวนี่โผล่มาทีไรต้องยืนอยู่บนหินตลอดเลย เซียวต้องบอกว่าข้าอยู่ที่สูงกว่าอนาคินเอ๋ย
It's you.
เธอนี่เอง เออ
I thought about what you said
ใช้ได้ลองแต่งบท กวีตามที่เธอ
and tried to write a poem.
บอกแล้วล่ะ
After putting my feelings onto paper,
เมื่อเขียนความรู้สึกลงบนกระดาษ แล้ว
my heart feels much calmer.
ภายในของฉัน ก็รู้สึกสงบลงไม่น้อยเลย
Can they
พวกเขา
really hear it?
จะได้ยินจริงๆใช่ไหม เขียนถึงพี่น้องนะผมบทกวีของเซียวนะผมเดี๋ยวจะพาไปอ่านดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีบทที่4มาไหมนะ เพราะว่าบทที่3นี่คือสั้นมากแค่คลายปมเรื่อง โอเชนิตคาริลอยกับคุณปู่ฟินับแล้วก็มีปมใหม่เรื่องของ ชงอยู่เรื่องใครที่เป็นคนมอบอย่างบริสุทธิ์ให้เขานะผม นี่ บทกวีที่เซียวเขียนอยู่ตัวนี้นะครับผม ผ่านพ้นนับพันปีราชชีวียังนิรันดร์ ไฟในอกมิมอดดับอยากจะตัดสูญสลาย เห็นภูเขาที่ไกลลิบเห็นชนธุลีที่ ลึกล้ำพบกันอีกคราใต้ต้นไม้ใหญ่ทางทิศใต้จึงจะรู้ว่าคือเรื่องจริง อ๋อแล้วก็ไอ้ cutscene โอเชียนิตของคาริลอยผมลองไปสอบคนอื่นดูนะผมสรุปว่าซับเร็วเกินอ่ะคนอื่นผมเห็นคนอื่นเขาก็อ่านไม่ทันเหมือนกันอ่ะคนอื่นเขาก็เงียบกันเลยอ่ะ ผมเห็นบางคนก็อ่านแล้วก็แบบอ่านเร็วๆอ่ะแบบข้ามประโยคบางประโยคไปนะผมเพราะว่าซับเร็วอ่านไม่ทัน ก็ไม่รู้ว่า เขาจะแก้ไหมนะเขาจะมีเวลาแก้ไหมนะเพราะว่ายังเหลืออีกตั้งหลายวันอ่ะก่อนที่จะหมดกิจกรรมนี้ลงนะถ้าคนเขาไม่รีบเล่นบทที่3กันก่อนนะ เพราะว่าซับเร็วเกินผมก็อ่านไม่ทัน แล้วก็มีอีกตรงนึงนะผม นั่นไงนั่น
Now then, didn't you say you wanted to publish a book?
คุณบอกว่าคุณจะออกหนังสือไม่ใช่เหรอ
Yes, I do.
ก็ใช่นะสิ
So, where's the book?
แล้ว หนังสืออยู่ไหนอะ
It's in the works.
เดี๋ยวบทกวีก็พร้อม แล้วล่ะ
Just waiting on the poems.
And where are the poems?
แล้วบทกวีล่ะ
They're on the way.
บทกวีกำลังอยู่ระหว่างทาง
Look, I'm sorry, Director Hu,
ไม่สิหัวหน้าถงหู
but how do you expect me to talk business with you when you don't even have the poems yet?
บทกวี ของคุณยังไม่มาเลยแล้วจะให้ คุยธุรกิจคุณ ยังไงอะเนี่ย
I just figured while we're waiting,
ฉันก็เลยมาคุยกับคุณที่เป็นเจ้าของล่วงหน้าไงล่ะ
we could discuss terms in advance.
Well, I need to see the content to decide if I even want to sell it,
ฉันต้องได้เห็น เนื้อหาก่อน ไหม อ่ะถึงจะ ตัดใจได้ว่าขาย ไม่ขายน่ะ
let alone how much to sell it for.
แล้วจะขายยังไงอ่ะ
Oh, come on.
เอา นะก็แค่บท
I showed you a sample already and it was some of my finest work.
กวีตัวอย่าง ไม่กี่ประโยคที่หัวหน้าโถคนนี้ให้ดูเมื่อกี้ไง
Besides,
ก็น่าจะรับประกันยอดขายของ
you only need a few highlights to sell an anthology.
หนังสือ เล่มนี้ได้แล้วนะ
You think your poem 15 Tenderloin Steaks will carry the whole book, do you?
หมายถึงหมูป่า10 กิโลนั่นนะ
That and square meals in the basement.
แล้วก็มี อาหารเพิ่มพูนเหนือปัตตภีนั่นด้วยไงขณะที่
My consultant, the erudite Mr.
ปรึกษาจงหลี ผู้รับรู้ยังบอกเลยว่ามัน
Zhongli, described it as a meticulous masterpiece.
เป็นบทกวีที่ดี เอาวันนี้มาโปรโมทหน่อย น่าจะเลิศอยู่นะ
Oh, quote that on the cover. It'll practically sell itself.
Director, we're a small business.
หัวหน้าโถงพวกเราทำธุรกิจขนาดเล็กนะ
If we invest money in printing and nobody buys it,
ถ้าเกิดว่าลงทุนไปแล้วแต่กลับ ไม่มีคนซื้อเนี่ย
it's my bottom line that's affected.
คนที่ ขาดทุนคือฉันนะ
Don't you worry.
วางใจเถอะนะ
I guarantee you, when this anthology comes out,
ฉันรับประกันได้เลยว่า ชุดบทกวีที่ตีพิมพ์นี้จะต้องตะลึงฟ้าสะพรึงดินจนผู้ผีมี
it will take the world by storm. Gods and ghosts alike will weep.
สางเทพเจ้าหลั่งน้ำตาแน่นอน
As a matter of fact,
เนี่ยระหว่างทางที่ ฉันมาก็ได้ยิน
I heard a ghost crying on the way here.
เสียงวิญญาณร่ำร้องด้วยล่ะ
If you don't believe me, I can bring it over.
ถ้าคุณไม่ เชื่อแล้วก็ ฉันจะเรียกพวกนั้นมาร้องไห้ให้ฟังไหมล่ะ
There'll be no need for that.
ไม่เป็นไรแล้วกันค่ะ รู้สึกกิจกรรมนี้หูเต่านี่แอบกวนอยู่มั้งเนี่ย แสบขึ้นเยอะเลยหูเต่าเนี่ย แล้วก็ไปสถานที่สุดท้ายกันนะผม ไม่รู้ว่ายังได้อยู่ไหมนะ ได้อยู่โอเคผมจะเงียบนะผม1 2 3สรุปว่าคาริลอยยังไม่ตายนะผมดีใจด้วยเย้ คาริลอยแค่สูญเสียพลังในการคงสภาพร่างตัวเองไว้นะผมเขาก็เลยกลับมาอยู่ในสระน้ำเนี่ยผมไม่รู้ว่าพลังเขาจะฟื้นขึ้นมาไหมแล้วทำไมอีเดียกับคนอื่นหรือโรเดียเขายังอยู่ดีอยู่ หรือเกิดอะไรขึ้นกับคาริลอยกันแน่ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ในอนาคตเขาอาจจะกลับมาก็ได้นะครับผม แล้วก็เราไปรอฟังอีกภาษานึงนะครับผมทำนองเสียงไม่เหมือนกันนะแต่ว่าภาษาจีนญี่ปุ่นเกาหลีเสียงเหมือนกันหมดนะผม เดี๋ยวให้ฟังอีกสองภาษาด้วยกัน เนี่ยมันก็เหมือนกันอ่ะ มันแทบไม่ต่างกันเลยอ่ะผมก็เลยบอกเลยว่า มันก็ไม่ได้ต่างกันมากแต่ถ้าไม่เชื่อก็เดี๋ยวภาษาไทยและเกาหลีให้ฟังเลย เออกดผิดก็ โอ้โหแล้วก็เพลงซาวขึ้นด้วยเย็ดเค แล้วก็อย่างสุดท้ายกันนะผมเราจะมาทำสิ่งนั้นกัน อย่างแรกเราต้อง โอ้โห 14,000เรามาทำสิ่งนี้กันนะผมเห็นเขาว่าควรสุ่มนิวเลตนะผมแล้วก็เก็บที่เหลือไว้กับฟูริน่า โอ้โหชีชีใหม่ก็ โอ้โหเดี๋ยวหน้ามา โอ้โหมา3ตัวรวด โอ้ฟิสมา โอ้จะหมดอยู่แล้วเนี่ยได้ทีเถอะนิวเน็ตได้มาแล้วนะครับผมฮ่าฮ่า แล้วก็เดี๋ยวนะ เอาพี่นิวอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่ เอ้ยเดี๋ยวขอดูแอนิเมชันพี่แกนนะ โอ้ยโหลดสิครับโหลด
The pleasure is all mine.
ง้อ ในที่สุดเราก็ได้นิวเล็ตมาแล้วนะผมเย้ ที่เหลือผมเก็บไว้กับใช้กับฟูรีน่านะผม ถ้าอยากให้ พอ 10.2 มาแล้วถ้าอยากให้ผมสุ่มฟรีน่าให้ได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไอ้เกมเมอร์และอย่าลืมกดลิงก์ donate ใต้คลิปวิดีโอเพื่อให้ผมสามารถซื้อเพย์5กันนะครับขอจบพี่คลิปแค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืม donate กันนะเงินหมดกระเป๋าแล้วจ้า
Bow your head.
ลำแสง M87 ยา